น้อง
สบายด
น้องแต่งข้าเขาค่ะ
ีครับโอ้ไปเสริมสวยมาเมียลุงพี่น้อง
เพิ่มสวยกับข่อยไปจากโมงก็
สี่โมง
ไปสี่โมงกว่า
จนทุ่มกว่าวะ
อ่า
แม่นสบสี่โมง
สี่โมง
ว้าวไปไปตั้งแต่สองโมงครึ่ง
เมีย เมียเมียสุดที่รักคอยไปเสริมสวยหมดพันกว่าบาทเดี๋ยวพี่น้อง
สี่โมงสี่โมงยังนี่แหละประมาณนี้แหละสามโมงกว่า
เพิ่นว่าเพิ่นหมดพันห้าบ่ได้ลุงหน่อย บัดลุงหน่อยขอสิบห้าบาทจมอยู่สามมื้อมาไปเฮ็ดผมอันพันห้าบ่จม
ค่าไปส่งเพิ่นเพิ่นให้สิบพันจบเบิดมือว่าซั่น
เก้าพันให้เก้าพัน
เออสามพัน
เออ
สามพันกีบ
อืม
ไปส่งให้เก้า
อย่ามันแล้วความสวยความงาม
อันไอ้ไอ้เราขอเนี่ยก็ย้อนว่าค่าแรงเราได้เราไปส่งเพิ่นเพิ่นยังจมไอ้อยู่หมดมือ
เล่น
บ่ขอกะ
พอเฮ็ดพอเฮ็ดสีน่ะก็เบิ่งใกล้ๆแน่เห็นว่าก็ได้เฮ้ย
อืมอืม เออใส่ เออเอา
อ่าต้องเห็นว่า
อืม
มันเป็นด้านในกล้องมันเห็นมันกัดเป็นสีน้ำตาล
กันได้
แต่ว่าสีกิ่งเพิ่นน่ะออกฝรั่งหมดนะพี่น้องนะ
โอ้ยแต่ผมมันเองก็ยังสีน้ำตาลอยู่แล้ว
สีช็อกโกแลต ใส่มือบัดเนี่ย
นี่
เออ
เขาเอิ้น
ทำเล็บด้วย
เออ
คนไทยเขาเอิ้นหยังก็สีแทนเนาะคน
ทำ
สี
อีสาน
เล็บมาสวยไหม
เออสีอันเออเออ
สีแทนเขา
มันเหมือน
สีแกนครับ อันลุงเฮ็ดหยังน่ะข้อยก็ลืมถาม
ความสุขค่ะ
ปิ้งสิ้นแห้ง
ความสุขฉันก็อยากงาม
โอ้ย ปิงซีน
น่าเห็นบอกว่ารถติดน้ำร้านเลยเลยหันปิ้งสิ้นแห้งพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง
โอ้ยอันน้อยๆนี่ก็ของขาของแข็งก็อยู่พี่น้องกัน
เมื่อเวลาบอกน้ำร้านต้องบอกไทย
ลูกฮักลุงเบิ้ลเนี่ยลูกฮักลุงหน่อยเนี่ยเอาไหนไอ้ก็ให้ลุงข่อยปิ้งอันนี้ก่อนสิ้นหลอดเนาะ
ทุกแล้วพี่น้องเอ้ย
จะกิน
นางมนต์เอิญคือคือที่สิ้นหลอด
ฉันก็อยาก
ตรงนั้นแหละ
อ๋ออ๋อ
งาม
โอ้ยใหม่ไปเลย
อืม เอาโอเคครับ
ฉันงามนะ
มามามา
เอาพี่น้องเออ้เถอะ
โอ
ติ๊บเข่าปะ
ย
อืมเอาพี่น้องมา
เอา โอเคไม่ใช่ติบ
กี่พัน
อืม
เข่า
เอาพี่น้องมาที่นี่
มาสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มาพี่น้องมา
น้อยเข่าเขาบริอุ่นเลยบอก
บ่มีไฟกินข้าวคนนี้มันมือก็ติ๊บใหญ่ก็เต็มอยู่
บอกเออแต่บ่ต้องมาเดี๋ยวสะอุ่นเขาเย็นมาอื่น
เออ
เอินเพิ่นกินเบิดเลย
มือเพิ่นจะเป็นแม่
มาพี่น้องสบายดีจ้าทุกผู้ทุกคน
รอบสอง
มากินข้าว
รอบ อืมที่นี่
สวัสดีครับ
ปิ้งสิ้นแห้ง
มาเด้อแม่เด้อกินข้าวแม่
กี่
อ้าวตัวน้อยใหม่เลย
ที่เมียเราโยนลงมาให้อันใดล่ะเราโยนลงมา
รวมกันเลยตัวนี้ล่ะ
บ้าน
ปิ้งเบิดแล้วนั่น
โอ้ย
นั่น
มันเจียวไปแล้ว
นั่น นั่นจะคือหูแต่กินข้าวนะ
อืมครับ
แต่เก่าเพิ่นบริลุกเพิ่นจะนอนน้องๆแงงอยู่ เกี่ยวมันแห้งกันช่องทำมืออะไรเนี่ย
อืมเจ้าเขาจำคืนนี้
งั้นบอก
หน่อยเบิ่งกัน
อืม อืม
ผมบอก
โตมัน เห็นน้อยๆแลบๆคือกันบัดสามคนคอยโต้นทั้งหมด
อืม ลูกเพิ่นหัวก็เป็นเบามัน ลุงหน่อย หน้าเพิ่นไหม
บ่ผมมันเป็นรุ่น
บ่หน้าไหมเพิ่นหัวก็เป็นเบา
เป็นไง
จิ้วขึ้นไว้หนุ่มตุ้มไง
อืม
อื
อืม
มขีดมันอย่างมันมาหยาบเลย
อืม
ให้ผมกินนางเค็ม
อืม
เนาะ
เพิ่นจิ้วขึ้นเพิ่นหัวก็เป็นเบา
ที่แม่ซื้ออันอืม
อืม หัวสั่งเลย
เอาตัวเจียวมันใส่
อืม
เจ้าก็หยิบมาเบิ่ม
อืม แม่จะเกลือมาเลยแม่ อืม
บ้านนั่นเนาะ
มันหอมที่ไปนอนนะแม่บ่
โอ้ยวิ่งปลาเนาะ
อืม
หอม
ไปไหนเอาลูกก็จะไปไหน
นอนนะแม่บ่
จำไปเถาเขาให้นะ
แม่มันน่ะสิให้
บอกมันแล้วมันมันมาหน้า
อืม
ไปไปต้องเอาไป
แม่มันสิสิมาให้กูนะอะโก้ย
บ่ให้แล้วเอาไป
มันให้อยากให้ลูกมันไปนำ มันเอา เอา
เถ่ามันทน อืม
เราบอกแม่เขาแล้ว
แม่นแนววันนี้บ่พันของคุณแม่นแนว
แม่เรามันมาเรียนนี่นะ แม่แม่ม่อนนั่นน่ะไปรถเมื่อวันอาทิตย์
อืม
ไว้ไปไหน อืม
ข้าวหอมกินข้าวแล้วมาได้ไหม
อืม
อืม แม่เขาอยากมันหิวเดือดๆเพื่อมันไม่อยาก
อดทนเด้ปีหน้าเขาเอาผัวล่ะ
อืม อืม ก็เอาเลยลุง
ว่าบ่ไหวเด้ออันนี้
มันคือน้ำจิ้มลูกชิ้นเห็นไหม มันคือน้ำจิ้มลูกชิ้นอยู่งานวัดนั่น
นั่นนี่แหละ
รสชาติมัน
เสียพันกระปุ่นประเทศลาวก็เห็นนั่นนะ
อืม คืออย่างนั้นน้ำจิ้มเขาจะใส่หลูไว้เวลาไปซื้องานวัด
น้ำจิ้มมันสิบ่มี มันสิบ่มีถั่วดิน
อ๋อ
ข่อยอยากขนมมัน ถั่วดินตัดตัวเขาขายอยู่จีนนะตัวก้อนใหญ่เป็นแผ่นเลยนะ
อืม
เป็นตักแซ่บดีว่ะ มันมีเกาลัดมีอะไรใส่น้ำมัน
อืมอ่าคือได้ยินไม่ค่อยเลย
โอ้ยหมูเว้นนี่ข่อยคือกันก้านหรอก
อืม สองเที่ย
ของไม่บ่ได้ไป
กินเลย
ก็สิมาเขาต้องหามันก็บ่ได้เลย
เฮ็ดเขียว
แม่เอามาจะเฮ็ดเองมาแม่สิ้นแห้งนี่หรือว่าจะซื้อมาเป็นสิ้นแห้งเลย
ซื้อเอา
ฮะ โอ้โห ยับหยาบ
มันเนี่ยมันเล่นอย่างมัน
มีแต่เอ็น
มันก็เอ็นน่ะ
อืม ฮะ โอ้ย ยำจะบ่ได้
อืม อืม
เหมือนหนังเค็มเลย
อืม
หนังเค็มยังอ่อนนุ่มกว่านี้
อืม
อันนี้แหละลุงเราทานถึงมันจริงเนาะ
ก็มันนี่เฮาก็เฮาสิถามว่าเจ้าเฮ็ดเองหรือเจ้าซื้อนี่มันเค็มคือกันกว่ามัน
เนาะ
มันเค็มพี่น้องเอ้ยกินเอง
อืม ขักกูกินจังข้วยอีก
อืม ดึงยัง หูดำเลยเหรอ
อืม
ดึงไปดึงมาแขวรุดออกมานำแล้วจ้ะนะ
อืม
เมื่อไรเมื่อ
เนาะเนาะ กูก็หวานจัดละ
เฮ้ยกินบ่ได้เลยนะ
เข้มป่ะ
เลย
ของกระเจ้าเห็นเข้ม
ทั้งหยาบทั้งเค็ม
วางเดียว
ก็เจ้าเห็ดขายพี่น้องเลย
ไปสดแล้วเขาว่างมันนี่มันจะว่าสดแล้ววางเลยอ่ะ
ชิ้นแห้ง กินแบบเดียวก็เจ้าเห็ดเลยเหรอ
เออ
เค็มเค็มมากินมากกว่านี่เอานี่สิเยอะเนี่ยนี่เบิ้งซีมึง สามเดียวก็จะเอือบมันปลาทูเลย
ปลาทู ปลาทูน่ะคมด้วยไอ้น้อย
จนขม
เค็มจนคมปลาทูน่ะ
ไปเรียกจะบริกินจับประตู
เมื่อเฮือนเว้นแต่เป็นใหญ่มอนกินเค็มพี่น้อง
แม่
เบิ้งมาชิมมือค่ะ
อืมเดี๋ยวจะเอาใส่ขึ้นมา
เห็ดเองมันเรื่องอะไร
ถือเอาอย่างวะ
คือน้ำสเตล แล้วอบมัน
มึงครับ เอาชิมมึง
เป็นอบเดือนมาหน่อย
ตัวอันตัวเอ็นยังเข้มกว่านี้อีกตัวนั้นตัวมันเป็นซีนนี่ยังธรรมดา
อืมลุงหน่อยเนี่ยครับ
เขาเอือบเลย อืมเจ้ากินเค็มไหม เป็นลวกมีแล้วเป็นไงก็เปียกกินเถอะบางไง ยิ่งเบิ่งเงินตอนกินเรือแม่นั่นตอนนั้นกินอยู่พี่น้องไง
อืมบ่ได้เลย
อันนี้คอยกินนี่ยัง แบบต้มข้าวเปียกใหม่ใหญ่แต่พันตักกินแต่เป็นเรือนะแม่กินเรือ
รุ่นนี้ต้องใส่เครื่องบดปลาหมึกที่เขาเจ้าขายปลาหมึกมันบดแบบ
จะสิกินไปหน่อยเป็นไรเออเขาสิกินตักว่าเพิ่นก็กลัวไว้บ่ได้เป็นซีนเบิ่ง บ่ทางนี้ครับกินน้ำปลา นี่แม่กินเข้มๆใส่
การกินน้ำทะเลครับ แล้วลุงหน่อยก็ไปเที่ยวทะเลเที่ยวไป
มือนักบอกเลย
อืม อยากพาลุงหน่อยไปสานฝันยังมือเนาะ
แขกไว้เยอะ
ไปบอกว่าพาไปเที่ยว
ได้ฉันอยู่ครับ
น้องก็ไปถือหวยอยู่เนี่ย
อู้บไหวอ่ะกูกูฉันยอมให้เธอ
เนาะพาลุงหน่อยไปเล่นทะเลแหมก็ลุงบนลุงบนเคยเห็นโอ้ลุงบนเราไปดูแล้ว
เบิร์ดให้วงคนเรือ
ลงเรือแล้ว
แม่นนะอืมงาน อันบนเราเคยไปลงเรือเนาะ
ญาติเบิ่งเนี่ย
ลงเรือสวนทุเรียนเราผ่านมาเบิด
เจ้าคือข่อยเลยข่อยเป็นคนย่านแน่น่ะเนี่ยลุง
ญาติน้ำก่อน
ย่านน้ำย่านย่านสูง ข่อย
ญาติแบบแนวอยู่ในน้ำนะญาติแบบ
เออ
แบบซัดเงี้ยแบบ
อืมกัดยังมันกัดยังเนาะ
มันขึ้นแปลกๆกับทะเลนะ
อืม
แต่น้ำโค้งยังญาติเดี๋ยวขามน้ำโค้งเนี่ย
อืม
มันก็มีอย่างเดียวแล้วทะเลเขามีเงินตรวจตลอด เขตแดนอันตรายเขากติหาม
ถ้าเข้าใจเฮาความรู้สึกของเฮานี่นะเขาญาติเองเข้าใจแล้ว
เอาย่านเองน้ำมันนิ่งๆเขาลงไปจากเมียงที่ย่านยังดึงขาดึงแข้งเขาอ่ะ คันว่ามียังแนะนำไปดึงเขาเยอะเขาว่าเขาลอยไปได้เนาะลุงเนาะ
จะคิ้วเข้าไป
อืม เนาะโกโก้
มาหน้านะกินเข่าวแล้วบะ
เราเปียก
อืมคือเขาเปียกมาบะกินอยู่บ่ล่ะ
เราให้กินกันเนาะ
กินอยู่บ่ล่ะ
กินอยู่กับคำนั่นเหรอเนี่ย
เราทำคำก็ทำนั้น
อืม
กินขนมร้านขนาดนั้นนะ
อืม
ก็กองมีแต่ทงยางขนมตึงเงินแบบพูดมา
อืม
นี่แต่ทงยางขนมมันนะ
มัก
ซื้อไหมไอ้หอมหอมเราก็กินก็กินกัน
ฉลาดเด้อ เบิ่งหัวมันน่า เอากระเล่มปลาไว้จะให้ลุงสวมกินเอออย่างดีออกมาแล้วอมหูเลยเบิดแล้ว
อืม
ไม้ไว้ได้อมหูดอมหูดอมหูดไว้มันมีหาไหม
อืม
กินเบิดบ่ค่ะ
ฮะ
เรียกซื่อๆอมไปซื่อ
เบิดแล้วมันมีจอกแล้วมันก็เปื่อยอยู่ในจอกมันไม่ได้ไปใส่
อืม
อืม
มันมีหาไม้ไม้สั่นๆกับมือจอกหนึ่งเจ็ดพัน
อืม
เห็นถือตอนขับรถมาเนี่ยมันเป็นกระปุกงามๆแล้วมันได้กระตุ้นลุงได้อะไรมาเพิ่นว่าได้
อืม
ไอติมมะนาวอ่ะแดดลงมาบุบๆเลยทันห้องซื่อๆแต่จ้างก็บ่ลงมา
อืม
โอ้ยเมื่อยเลย
อืม
เมื่อยข้างใจเลยอืม
กินอย่างนั้นไป มันกล่องอะไรรู้ไหม
โอ้ยฟ้าโทขนาดว่ามือถึง
อืม
ก็ลึกหน่อยหน่อยเนาะ
อืม เดี๋ยวที่หนัง
อืม
โอ้ย
มันแข็งนี่
โอ้กระทอดเอาแบบกรอบๆกับตัวเนาะ
ทอดเอา
โอ้โหเดี๋ยวตายรถโหดเรียเลยยิ่งกว่าหนังเค็มนี่
อืม
พันข้าวปุ้นแซ่บ
ธรรมดาเพิ่นบ่กินได้เด้โกโก้เอาธรรมดาเพิ่นบ่กินในลุงมันเป็น
เออเกลือเขาลายดิไม่เกลือเขามา
อืมโอ้
มันได้โพดจกแล้วนะกินหมูเบิดหนึ่งเขาก็ได้
มีแห้งน้ำมันเลยเนาะมันเศร้าเป็นแผลหรอ
แต่เก้ามันบริลุกได้มีแต่นอนอย่างเดียวเวลาเกลือเขาจังลุกไปย่างสอแข้งสอขา
อืม อืม ดีสูง แม่ดูแลจนเช้า
เบิดขวดหาเห็ดไปหามัดไหนหาคุณมือมาหา
อืม
รัดคนออก
แพง แพงมาอยู่ติ
แพงประมาณนั้นมันยังมันแพงเนาะมาหาเห็ดหามัดให้คุณมือมันซื้อนี่คือของแข็ง
อืม แบบนั้นก็แพงมาเป็นเนาะเพิ่นก็ได้
ซื้อนี่ แต่เก่ามันไม่ซื้อไหนบอกกูเลี้ยงอ่ะ
อืม
นั่งนั่งนั่งเดี๋ยวนี้ไปสักย่างคอแข้งคอขาอยู่
หู หน้าตามันเป็นตาอีตนหน้าตามันเห็ดจะอ้อยมันเป็นตาหักเนาะ
จากที่กัน
มันมีสีหักแล้วบัก
บ่ได้
เออฉันมันเศร้าเป็นเฮือนแล้วมันก็งามขึ้นเนาะ
เลื่อนเนี่ย ไอเพชรมันมีสีหักแต่บางหน้ามันเห็ดเสา
คนมันงามไหน
เออ
คือเสาให้หึน
เห็นไหมจังที่เนี่ยบักโกโก้ซื้อกับมันสิกัดเด้อ
เนาะ
บักโกโก้บ่ตูมันเด้อ
มันใหญ่จะโตแล้วบักกันฮะ
มันก็โก้บริสุทธิ์ไหนมันบริครบน้องไหน
เออ เออ
มันเลื่อนบ่แม่นมันอันนั้นดอกมันแพงเขา
กินข้าวมันกาให้น้องกินก่อน
เออมันแพงน้อง
เดี๋ยวข้าวมันจะกินน้ำหลังโกโก้กันมาตัวดำคางใส่มันกระเซ้าเลยอืม
มันแข็งนะมีแต่เอ็นน้อยๆมันจะกินได้มั้ง
อืมอืมอืมดำหมด ได้โกโก้โอ้ย
โอ้ยเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็คงสิได้พอสำนีนะจ๊ะเนาะ
โอเคครับ
โอ้
บ๊าย
ครับ
ย
บาย
บ๊ายบายพี่น้อง